สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเตยนะคะ วันนี้นะคะพามาบุกฟาร์มไก่เนื้อนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล้าฟาร์มไก่เนื้อนะคะ ที่เรียกได้ว่าหลังนี้มากนะคะ เพราะว่าเป็นเล้าแฝดนั่นเองนะคะ มีขนาดเล้านะคะ อยู่ที่หน้ากว้าง 32 นะคะ ยาว 115 นั่นเองค่ะ ด้านหลังของเตยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไซโลอาหารนะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ 18 ตันนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ใช้ไซโลทั้งหมด 3 ใบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีในส่วนถัง hopper ที่เอาไว้เติมอาหารเวลาอาหารลงไม่พอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาลูกค้านะคะ ไปดูด้านในนะคะ การ test ระบบวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นไซโลนะคะ ซึ่งนะคะหลังนี้นะคะใช้ไซโลทั้งหมดนะคะ 3 ใบนั่นเองนะคะ เป็นไซโลนะคะ 18 ตันนะคะ มีทั้งหมด 4 ลิงนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นในส่วนของท่อคู่นั่นเองนะคะ ใช้ Intake Boost นะคะ เป็นแบบท่อคู่นะคะ ลูกค้าแล้วก็เดินผ่านนะคะ ทั้งใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นั่นเองค่ะ หลังนี้นะคะไม่ได้ใช้ตัว load cell นะคะ ลูกค้าใช้เป็นแค่ไซโลอย่างเดียวนะคะ และด้านหน้าของตัวไซโลนะคะ จะมีนะคะเป็นถัง hopper นะคะ 80 กิโลนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการเผื่อเวลาถ้าอาหารมันมาไม่ทันหรืออะไรก็สามารถเป็นแบบเทได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อคู่นะคะ เข้าไปในโรงเรือนเลยค่ะ และตัวถัดมานะคะ ระบบถัดมานะคะ จะเป็นระบบ fill นั่นเองนะคะ ระบบ fill นะคะ คือระบบที่ลำเลียงอาหารนะคะ จากก้นไซโลนะคะ เข้ามายังในโรงเรือนนะคะ และปล่อยอาหารเนี่ยลงที่ถัง hopper 80 กิโลหน้าเล้านั่นเองนะคะ อันนี้นะคะลูกค้ามีทั้งหมดนะคะ 8 แถวนะคะ ลูกค้า และต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของระบบลายอาหารนั่นเองนะคะ ระบบลายอาหารนะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นแพนการุณนะคะ แพนการุณรุ่นใหม่ของเรานะคะ ที่เป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองจานหยักแบบนี้เลยนะคะ ลายอาหารลูกค้านะคะ มีทั้งหมด 8 แถวนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ 1 แถวก็ยาว 115 เมตรนะคะ ต่อมานะคะเป็นระบบลายน้ำนั่นเองนะคะ ระบบลายน้ำนะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นนะคะ Regulator Impact นั่นเองนะคะ Impact เนี่ยเป็นแบรนด์ของเนเธอร์แลนด์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นแบบของ Impact นะคะ และท่อนะคะ เป็นท่อแบบ 1 นิ้วนั่นเองนะคะ nipple ที่ใช้นะคะ เป็น nipple แบบ J-Lock นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะให้น้ำค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ เป็น nipple J-Lock นะคะของแบรนด์ CL นั่นเองค่ะ ลายน้ำนะคะยาว 115 เมตรนะคะ ลูกค้า และส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ Cooling Pad นั่นเองนะคะ ลูกค้าเจ้านี้นะคะใช้เป็น Cooling Pad Hot นะคะ มีขนาดแกรมอยู่ที่ 100 แกรมนะคะ อันนี้ใส่เต็มหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านข้างนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ค่ะและนี่นะคะเป็นระบบม่านข้างนั่นเองนะคะ ระบบม่านข้างนะคะ ลูกค้าจะใช้เป็นผ้า PVC นะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นสีดำและอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีบอลนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ช่องแสงนะคะ ก็ใช้เป็นสีใสมัวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสีใสมัวนะคะ ลูกค้าเรามีสำหรับหน้ากว้าง 60 เซนนะคะ ให้ลูกค้าทำมาเป็นช่องแสงแบบนี้เลยนะคะ โดยที่จะได้ไม่ต้องเอามาตัดและมาต่ออีกนั่นเองค่ะ ค่ะและอันนี้นะคะเป็นพัดลมฟาร์มนะคะ ลูกค้าเป็นพัดลมนะคะของยูโรเม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น SO 55 นั่นเองนะคะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ฟาร์มเนี่ยของลูกค้าเนี่ยเย็นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะติดทั้งหมดนะคะ 18 ตัวนั่นเองนะคะสำหรับตัวพัดลมค่ะ